नमी खाल सोखनिया हो न दङको मेरो बाङ ढास राखाला हेले खेले दे केम छिग्या खेले दे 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 बिचडे पाइना यसै यो देखि न नोक्दैन नि आउ फुचके लगु अ दङ दङ ปูจะนั่งข้างบนนี้ก็ได้ปูปูนั่งข้างบนนี้ก็ได้มั้งเออปูให้ปูนั่งข้างบนนะข้างล่างก็จะตรงมุมนี้ได้นี่มุมนี้ได้ก็จะนั่นั่งขง้าง,งบนก็จะ

นี่เป็นที่ภาษาีิบุตรสำเร็จแล้วละหันทำสุกละขาตาเด็ก้ลาคางหมูคางหมูมันก็คางหมูเนี่ยมันยื่นออกมาอ๋อไม่ทำลายครับผมทําทำลายมันก็มาขอกินขออะไรเงี้ยผาก็ให้น้ำให้เลยผมก็ยังเอาน้ำให้เลยมันขนมขนมขนมาเลยเนี่ย ไม่มีปัญหาลิงเป,เป็นข้าง่ไม่ใช่ลิงอันนั้นนี่ดูสังเกตดูดอ่ชาวที่เบกเขาจะมากราบที่ไหนเขาก็จ้งทำบุญที่นั้น แล้วก็เอารูปคำที่เขาสวดทุกวันเนี่ยก็จะมาแตะเพิ่มพลังิ่มพลังแต่ละที่แต่ละแห่งเขาก็จะไหว้ไหวแบบอถางก็ประดิษฐ์อถาก็ประดิษฐ์ไก็จะมาจากเมื่อกี้นี่ถามพันเตมาจากดารามซา่าเป็นที่องค์ดารล,ลมะอยู่ผมก็เคยไปอยู่สองเดือนสาเดือนนะเขาดีนะ การดีเาทำที่อยู่ของดาละละมะ